เวลานั่งสมาธิจิตไม่สงบมีภาพเหตุการณ์ในอดีตมาปรากฏมากมีแต่เรื่องเก่าๆที่เกิดขึ้นแล้วเราจัดการกับภาพเหล่านี้ ได้อย่างไรคะรวมทั้งความปวดเมื่อยด้วยค่ะ เรื่องเนี้ย ตอนนี้ทั้งนั้นแหละ ถามว่าดีไหมโยมโยมเริ่มกำหนดได้ดีแล้วคำถามมันจะเป็นยุคยุค คำถามนี้คือเรื่องเรื่องจิตตานุปัสสนาเยอะแหละ โยมก็ต้องสู้ค่อยๆไปนะ มันไม่สงบอะไรบอกแล้วเจอโยมจิตตานุปัสสนาโยมจะ หัวหมุนเลยแหละ หายใจช้าๆกลับมาปัจจุบันอย่างเดียวต้องเดินสายดับอย่างเดียว อย่าไปสงสัย อย่าสงสัยตัวเดียวสู้กับจิตไม่รู้กลับมาปัจจุบันไม่รู้ ไม่รู้คือไม่รู้ นะ อยากทำถูกถามเด็กเลี้ยงควาย จะเข้าใจตอนนี้ นะอยากเรียนรู้ถามหญิงทอหูกอยากทำถูกถามเด็กเลี้ยงควาย นะเราเป็นเด็กเลี้ยงควายนะไม่ใช่เป็นควายนะ เดี๋ยวแปลอีกว่าบางคนพวกเก่งอ่ะพวกเก่งต่อต่อคำต่อปากต่อคำนี่เก่งและไอ้พวกต่อปากต่อคำเนี่ยจะพาเข้ารกเข้าพง นะ เป็นเด็กเลี้ยงควายก็คือคิดง่ายๆก็คือไม่ต้องคิดไม่เราทำอย่างเงี้ยหน้าที่ของเราอยู่ตรงเนี้ย เป็นปัจจุบันเด็กเลี้ยงควายคือจิตเป็นปัจจุบัน อยากทำถูกถามเด็กเลี้ยงควายคือจิตเป็นปัจจุบันรู้หนอรู้หนอ ไม่ปรุงแต่ง อยากเรียนรู้ถามหญิงทอหูกจังหวะ สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายยืนหนอเนี่ย ทอหูกเลยแหละ ให้ได้จังหวะ ไม่แล้วฟุ้งซ่านเนี่ยโยมถามเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเป็นไงอ่ะ แล้วอาตมาสงสัยว่าโยมฝึกมาหลายสำนักแล้วมาตรงนี้ด้วย สะสมความความรู้สึกเก่าๆมาแล้วไอ้ติดนู่นติดนี่มาถามอาตมา บางเรื่องอาตมาตอบไม่ได้นะเพราะโยมไปไม่ได้ไม่ได้ขึ้นตรงนี้ ตรงๆอ่ะ ไปฝึกมาหลายหลายสำนักแล้วแล้วมาผสมกัน มันก็เหนื่อยหน่อยต้องวาง เริ่มใหม่วางใหม่ล้างใหม่เริ่มใหม่ นี่ พอดูจากคำถามแล้วรู้แหละ ถ้าฟังอาตมาบ่อยๆปฏิบัติที่นี่บ่อยๆโยมจะรู้เลยว่าเอ้ยมันหลอกแล้ว รู้ด้วยตัวเอง เอ้ยความคิดนี้หลอกแล้ว มาแป๊บเดียวแล้วก็ไป และจะไม่เล่นกับความคิดเล็กๆสภาวะเล็กๆจะไม่เล่น ดูจากคำถามเนี่ยสภาวะเล็กๆคืออะไรคะคืออะไรคะ <laughs> รู้เลย อย่าไปเล่นกับความคิดเล็กๆเพราะมัน ไม่รู้จบ นะ